สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามแม่ไพพี่น้องแม่ไพเข้ามาแล้วเจ็ดงวดซ้อนทั้งเลขลาวและเลขไทยพี่น้องงวดนี้ แม่ไพเพิ่นใหายมาแล้วพี่น้องสองตัวห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นใหายตัวใดไปเลยค่ะ ไพเพิ่นก็บ่สาธิตอีหยังให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่
นี่ละอัน นี่นะมันมันออก
ใช่แม่
นี่มันออกเนี่ย มันแม่
อ๋อแม่ฝันโค้งสุดท้ายมันบ่จ้ะนี่
นี่ล่ะ ผมก็เออ มันมาออกเลขไทย
อืม อ๋อโค้งสุดท้ายหกเก้าเก้าหกศูนย์หกโอ้ยเกือบบนเกือบล่างเนาะไว้ไงซะเกือบออกอันนี้
อืมนี่ล่ะ
นี่พี่น้องเห็นบองวดที่ผ่านมา
นี่ล่ะงวดเมื่อวาน
แม่ไพ่เพิ่นก็เขียนใส่เสาไว้พี่น้องออกมา
ฝัน
แม่บันนี้แม่ถือบ่บันนี้
ฝันได้สามตัวนี่
บอกป้าฟันจะได้หมดเรา เอฟ ซี ฟังดู
ซื้อยี่สิบซื้อยี่สิบบาท
ถือยี่สิบบาทโอ้ก็ดีปะแน่พอได้ปลาแดกแป้งนัวอะ
นี่เจ้าของมันบ่มีเงินมาล่ะ
พอได้
คนตายหลาย
แม่นแม่นอยู่จ้ะ
อืม
เอาครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันจะครึ่งปีพี่น้องแมงดาก็กลับลาวอ่ะ
แต่ว่า แม่คิดฮอดถามมาข่าวแป้งมาสิมา
อ่า จ้ะเด้อพี่น้องแมงดามาจุดประสงค์คือว่า
โอ้ยแล้วก็มาดอกอืม
มีแม่ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งแม่นนทิยาเพิ่นโอนเงินมาเพิ่นฝากมาทางแม่นนทิยาจ้ะแม่นนทิยาเลยโอนมาให้แม่น้องดา ให้แม่น้องดามาให้แม่ไพเพิ่นซื้อแม่อ้อย
เออแม่อ้อย
สองร้อยบาทนะคะถึงมือแม่ไพแล้วเด้อจ้ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ถูกบาทถูกสตางค์ถึงมือแน่นอนที่ถึงหอดซ่าหอดเร็วสำนันแหละจ้ะ
แม่อ้อยก็ได้ จ้า จ้า
อันนี้แม่น้องดาเอาเอามาให้ไว้เพราะว่าสองร้อยกับเผื่อแม่ไปซื้อ
จ้า
กับเขาวกับน้ำนะแม่ว่าร้อยสองร้อยมันก็เป็นเงินเนาะคิดคิดใส่ดึงเจ้าของบ่มีแล้วแม่
แม่นคือเฮาบ่มี อืม เออเออคือใส่จังซี่ล่ะจังซี่ล่ะ
บางทีบ่มีบ่มีก็บ่มีจักบาทเลยสิแม่
บ่มีจักบาทตัวบ่แน่คนตาย
ตายเรียงๆกันเลยบ่จ้ะ
หมดแล้วเนาะแม่นะสิว่าไปท่าน
อืม
ไปออกฌาปนกิจ
จ้ะสบายดีนะแม่
จ้าสบายดีลูกหล่ะ
เลขก็ถือบ่อยบ่
โอ้ย ฮะขึ้นตัว
เลขถือบ่อยบ่จ้ะ
ต่อเนื่องยังวะ นี่สิลูกสาว ต่อเนื่องเขาสิให้ยี่สิบงวด
จ้ะ อืม
ให้ยี่สิบงวดได้อันหวยลาวได้เก็ดแล้ว หวยไทยตั้งแต่เฮาเริ่มมานั่นก็เจ็ดแล้วเด้
จ้ะอ๋อแม่ไพ่พี่น้องแม่ไพ่แมงดาบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเลยมาเริ่มใหม่ว่าสิให้ยี่สิบงวดตั้งแต่หวยลาวขึ้นมานี่
จ้ะ ฟันบ่แม่นี่
ฝัน
เออ
ฝัน อันเลขอันเก้าหกนี่เพิ่นป้อนสมุดมาสมุดก็จังข้างนางนี่ล่ะ
จ้ะ
แม่มาป้อนแล้วไปอวยขึ้น
จ้ะ
แม่ได้มาเปิดเบิ่งแดงใจไว หกเก้าหก
อืม หกเก้าหกก็ค่ะสามตัวตรงๆพุ่นแต่แม่นี่
เออสามตัวตรงแม่แล้วว่ามันสามมันบ่ค่อยถือดอกแล้วเก้าหก
อืม จ้ะจ้ะ
สองตัว ตัวที่สามมันบ่ค่อยได้มันมันได้ยาก
อืม แต่แน่ๆคืออันนี้อันเราเรา ย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่นว่าเพิ่นได้มาหลายงวดแล้วแม่แม่
หลายงวดแล้วตัวเลขไทยก็เจ็ดงวด
อืมจ้ะจ้ะ
เจ็ดงวดแปดงวดมื้อวานนี่แปดงวดแล้วบัดบัดนี้เลขลาว
จ้ะ
ได้หกงวดแล้ว
อืมลาวก็ได้ไทยก็ได้ป้าสุดยอดเลยวะ
หกงวดแล้วต่อ
น้องสุดยอด
เอาไว้ได้กัน
อ๋อบ่จ้ะ
ได้ตุ้ยว่าไอ้นาง
จ้ะเพราะว่ามันก็มีเขามีรุดเนาะแม่เนาะ
แต่แต่ว่าบ่บาจักงวด
อืมจ้ะจ้ะ
บ่บาจักงวด
แม่หนูถามแน่หนูกับตกข่าวหนูก็บ่รู้ ฝันนี่ เป็นผีหรือคนมาบอกเลขแม่หรือเจ้าที
มันก็เจ้าที่มันมาพุ่นละซ่อมเบิ่งอะ
เออ อ๋อเจ้าทีเพิ่นมาบอก
เพิ่นประจำอืมผู้นี้ให้ผู้นี้บอกบอกประจำ
อืม
มาประจำแม่นาง
จ้ะ
คันคันบ่บอกเฮาจั่งซี้ก็ป่อนสมุดมาให้เฮาเห็นแหม
อ๋อ
หาจั่งหนึ่งแม่เฮ็ดอิหยังผิดบ่เครียดแม่นาง
จ้ะจ้ะ
ศูนย์ให้แม่สิมาเผาหัวคันไดเขามาแล้วบึบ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 เข้ามาเดี๋ยวไฟมาเผา
เออเออเออ
มันมาออกศูนย์ห้าบัดนี้
จ้ะจ้ะ
อืม ออกศูนย์แล้วมันน่ะศูนย์ออกศูนย์ห้าแล้วว่า
เออ บัดนี้แม่
ถูกอีก
อันที่ว่าที่เว้ากันพี่น้องว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เขาไว้ไงว่าเจ็ดแปดงวดซ้อนเนาะแม่ว่าแม่เพิ่นว่าเป็นแต่แม่น้องดาบ่ได้มาทายพี่น้องเอ้า
แม่น อืม
คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของแม่น้องดาพี่น้อง
อ่าเพิ่นใช้ยี่สิบงวด
อืมเป็นคลิปแรกของแม่น้องดาว่าแต่แม่น้องดายังบ่รู้ว่าเพิ่นได้ไปแต่ว่าแม่น้องดามาจุดประสงค์นี่ก็คือเอาเงินมาให้แม่พี่น้องบางคนก็ว่าโอ้ยคือฟ้าวมาให้แท้คือบ่สะสมหนูหนูบ่อยากสะสมพี่น้อง
ความหมายน่ะ บ่อยากสะสมมันว่ามันขาดเขินทางครอบครัว
เพราะเพราะว่าคิดใส่ใจเจ้าของ ใจเพิ่นใจโตแม่จ๋าแบบว่า
เออ
แม่น้องดาวแต่ก่อนบ่มีเงินแบบว่าบ่แม่นแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็คือกันบ่มีเงินพี่น้องบ่มีจักบาทเลยเด้พี่น้องบัดบ่มีอยู่นี่
จ้า
ก็เลยคิดถึงเพิ่นว่าสองร้อยก็เพิ่นก็ได้ซื้อกับข้าวไปมื้อสองมื้ออยู่เด้พี่น้องแม่น้องดาก็เลยฟ้าวเอามาให้แบบนี้พี่น้อง
อืมก็เว้า อืมก็เว้าฟังเพราะผัวก็พิการ
อืมเพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่ช่วงนี้ก็บ่มีงานเฮ็ดนะแม่เนาะ
อืมคนก็ตายหลายก็สูญเสียฌาปนกิจกินทาน
อืมแม่นแม่นจ้ะ แม่ ถามไปถามมาฝันไปงวดนี้
เอาก็ยังว่าเพิ่นมาบอกบอกเพิ่นเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ได้นั่นเดะหวยลาวเดะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เขียนให้คือแต่เก่าเดะนาง
อืม จ้าจ้า
เพิ่นยังมาบอกซื่อๆเดะเพิ่นมานั่งอยู่เตียงเพิ่นเลยว่าผู้เก่านั่นล่ะ แต่ว่าคิวบ่คิวอย่าว่าแม่เด้อ
จ้าจ้า
เพิ่นก็มานั่งอยู่นี่เพิ่นเลยว่าเพิ่นบอกให้สองหกกับสองเก้า
สองหกกับสองเก้าแต่แน่ๆให้แนะนำไปกินตำลาวก่อนเย็นนี้นะแม่เนาะ
จ้า จ้าเย็นนี้ล่ะ
อ่า อ่าสองหก
บ่ลาวก็ไทยไปเท่านั้นล่ะ
กับสองเก้าพี่น้องเอ้าลองเบิ่งพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นกะฝันจังไดเพิ่นก็บ่เล่าสู่ฟังพี่น้อง
จ้า
สิเข้าบ่เข้าก็อีกอีกเรื่องหนึงพี่น้องแต่แน่ๆแม่เลขมันก็บ่หลายหางพี่น้องเลขแค่เอาง่ายๆเลขสองตัวเลยพี่น้องแต่ว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันซื่อๆนะแม่เนาะ
เออก็ จ้าก็กลับเอา
แม่นๆจ้ะ
กลับบนล่างจั่งซี้ก็เป็นไปได้จั่งซี้นะ
เออไปตำลาวพี่น้องเอ้า
จ้า
ของแม่ไพนะคะแม่ไพแม่ดาก็มาถ่ายคลิปแรกพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของแม่น้องดาแม่ไพหนึ่งพฤศจิกายนหกแปดแต่แม่ไพเพิ่นแนะนำให้ไปกินตำลาวก่อนเย็นนี้พี่น้องเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องเพิ่นฝันเห็นเจ้าทีมาบอกเลขสองหกสองเก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ต้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงแต่ว่าแนะนำเลยไปกินตำลาวก่อนเพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่าเลขแม่เพิ่นนี่เขามาหลายงวดแล้วทั้งลาวทั้งไทย ตำแซ่บตำกินแซ่บพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อแต่ว่าบ่ถามมันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเพราะว่า
จ้า อย่าว่ากัน
ความฝันเนาะแม่เนาะ
จ้าเพราะว่ามันนำโพด
อืม แม่นแม่นมัน
มันเจ็ดงวดแล้วแม่เรียนบ่ได้บายจักมื้อนี่แม่
อืม เออเจ็ดงวดซ้อนแล้วทั้งลาวทั้งไทย
ตั้งแต่ พุธศุกร์จันทร์แล้วก็มาไทยอีกนี่แม่
อืม จ้าจ้าอ๋อจันทร์พุธศุกร์เขามาแล้ว แล้วก็มาไทยอีก
เออ ไทยมาไทยก็ยังมาออกไทยอีกนะ
อืม จ้า ป้าสุดยอดเลยแม่จะเอา
สมมุติใบเดียวใบเจ้าเครื่องอีหลานี่
จ้า
ออกเบิดแล้วเด้บาดนี่เพิ่นให้ครบแล้วเด้ในสมมุติห้าสี่
อ๋อ แม่น้องด้าเข้าใจ
โอ้ยห้าห้าหกก็ออกแล้ว
อัน เดี๋ยวเด้อแม่ที่แม่ว่ามานี่เพิ่นให้มารอบเดียว
มาออกเก้าหก
แต่ให้เป็นสมุดแหล้วเพิ่นเขียนตัวหนังสือไว้ถูกตัวแล้ว
แม่นเพิ่นบ่ทันได้มาสองมื้อเพิ่นเพิ่นเอาป้อนสมุดให้ให้มันออกอยู่นี่มันครบกันนี่
อืม จ้าจ้า
มันว่าหันหวยลาวมันมันออกห้าหกก็ถือของแม่
จ้า อืมจ้าจ้า
บัดหมอหวยหวยไทยนี่มันมาออกเก้าหก
จ้า
อืมก็ที่ในสมุดเดียวกันนี่มันก็เลขตัวเดียวกันนี่
อืมจ้าจ้า
นั่นแหละมันเป็นจังซั่นล่ะ
ป้าสุดยอดเลยพี่น้อง
ตอนนี้ยังมาหกเก้าหกแม่นแม่นนั่นนะ
ป้าจนคุณลุกว่าไปนี่แม่นางด้าคนลุกไปนำพี่น้องเลยป้าสุดยอด
นั่นแหล้วหกเก้าหกแม่เลยว่าโอ้ย เลขสามตัวมันบ่เคยได้ดอก
มันไวไงมันเขายากเนาะไวไงว่าอืมแต่สุดแต่ว่าสุดท้ายมาเลยออก
มันเข้ายากมันบ่เคยได้นะ เลี้ยงกันล่ะแม่
สุดท้ายมาออกอีหลี
เอามื้อเช้าแม่แม่เว้ากับอันยายตุ๋ยขนชิงแม่ลูกหยาบๆเอ้ากูเป็นอิหยัง
ป้าโต จ้า
บอกขึ้นมาแล้วผัดขนชิงลูกนี่แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ยี่สิบงวด
อืมจ้า
ก็เลยบอกยายตุ๋ยตามความฝันนี่คันบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อ
จ้า
ก็เว้าเพียอยู่ดอก
อืมเพราะว่าเนาะมันก็ความฝันพี่น้องเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นตัวล่ะ เรียนงวดจะว่าหลงมือหลง
อืม อืม
จะว่าหลงงวด
วันนี้แม่แม่ได้
หมอรวยถือคักหลายจนหลงงวดนะ
แม่ได้ลองซื้อบ่แม่ตัวแม่เองได้ลองซื้อบ่เลขลาวเลขไทยอย่างเงี้ย
แม่ซื้อบ่เป็นอันจังซี่เด้ ทั้งจักไปซื้อไสทั้งบ่มีหม้องไปซื้อทั้ง
อืม อืม เพิ่นก็ซื้อในเว็บในยังแม่แต่มันมีเว็บให้ให้ซื้ออยู่อืม
แม่เฮ็ดบ่เป็นเลย นั่นล่ะมันก็แต่เอาแต่เลขไทย
จ้าจ้า
อันก็ยังบอกเพิ่นอยู่ดอกให้ลาวก็รู้จักอยู่แต่ว่าซื้อก็บ่เป็นมันบ่มีผู้ขายเลยบ่เป็น
อืม จ้าจ้าจ้า
เว้าอย่างง่าย
ก็คือถือแต่เลขไทยเนาะแม่
แม่น
ตัวแม่เองคือถือแต่เลขไทยเลขลาวแม่บ่บ่รู้บ่ซื้อ
แม่นก็บอกนนทยายล่ะ
อืมจ้าจ้า
อันแม่ฝันได้ห้าเก้าหกเด้อ
อืม
เออ เอาให้แม่ได้เด้อเพิ่นก็
จ้าจ้า
นนทยายก็มาตัดออกแม่นบ่
จ้า
ก็ห้าหกนนทยายเอาห้าหกอยู่เด้มันออกเลขลาวนั่น
จ้า อืม
บัดนี้อั่นแล้วมาเก้าหก
จ้าจ้าเก้าหก
เก้าหกก็ตัด
อืม
อืมเพิ่นก็ตัดออกนำ
ห้าหกออกเลขลาว
เออ
เก้าหกมาออกเลขไทยพี่น้องป้าสุดยอดจริง
เออนี่ล่ะมันเรียงกัน
ๆ พี่น้องเอ้า
สมมุติใบเดียว
จ้า
แม่นั่งเบิ่งอยู่นี่
เอาสรุปเลขของแม่ไพพี่น้องถูกมาทั้งทั้งลาวทั้งไทยแตกมาแล้วเจ็ดงวดซ้อนพี่น้องแต่ว่าแม่องด้าเนี่ยเพิ่งมาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่เพิ่นบอกว่างวดนี้ให้มาแล้วพี่น้อง แต่แม่เพิ่นว่าย้ำให้ไป ตำลาวก่อนสองหกสองเก้าพี่น้องเลขกับบริหลายหางพี่น้อง ฝากไปซื้อเลยพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเลยพี่น้องไปหาซื้อตำลาวเย็นนี้ตำลาวแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ
จ้า
เอาก็ขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทางขอเอฟ
จ้าจ้า
ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะ
จ้าก็อย่าว่ากันคันมันมันนำคักโพด